ดูได้
นี่ไง ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละสี่สิบจ้ะ
สี่สิบพ่อขอยี่สิบอันหนึ่งตัวเดี๋ยวต้องสอนน้องภูผาเล่นด้วยนะ
ลองดึงไหมคะ ลองดึงดูได้จ้ะนี่
ดูลูกเล่น
เอาดิ
พี่ขอยืมเล่นก่อน
จ้าอันนี้ถ้าเวลาจะเปิดปิดเรากดไปจมูกมันลงอย่างนี้จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเชือกให้เราดึง
ค่ะอ่ะน้องเล่นแล้วเดี๋ยวน้องเล่นของน้อง
อ่าจ้ะ
โอ้ยอ่ะแล้วช่วยพี่เขาขายหนูหน่อย ซื้อหนูไหมคะ
ค่ะดูได้เลย
เร็วเชิญพี่พี่ซื้อหนูไหมคะ
เอาเอาหนูไหมคะเอาหนูไหมคะ
อันนี้ของน้อง น้องลองเล่นดูก่อนอ่ะ
เปิดไฟก่อนจ้ะพี่จ้ะ
เวลาเปิด อ่าวิ่ง ไปเร็ว ชนกันเลย น้องทำแบบนี้สิลูก พี่ทำมือแบบนี้ แล้วหนูจะวิ่ง
ยกขึ้นยกลงเออ
โอ้ยหนูกระโดด
ทีนี้
ของ
ดูได้นะคะดูได้
โอ้ยภูผาเร็วไป
น้องกระโดด น้องทำแบบนี้เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดู ให้พี่ทำให้ดู
ชักเบาๆอ่ะเดี๋ยว
พันคอแล้ว
อ่าพันคอแล้ว
เดี๋ยวให้พี่ทำให้ใหม่
อ่า นี่นี่ค่ะ นี่
ค่อยๆลูก
เออ
โอเค
คุณเดินได้นะคะ เดี๋ยวมันเดินตาม
เดี๋ยวเดินตามอ่ะ
จ้ะ
ตื่นเต้นใหญ่เลย
ถ้าเวลาเราเดินเราก็ไม่ต้องเอา ก็เดินอย่างนี้เลย
โอ้ยหนูเดินได้ลูก เก่งมากลูก มามาเดินหาพ่อ อ่ะเดินเดิน นี่ทางนี้ค่ะลูก
โอ้ โอ้มายังเร็ว บูมนี่แล้ว โอ้ ผาดูข้างบน โอ้
หนู หนูจะ
นี่มองยังมองข้างบน โอ้โอ้ โอ้
หนูหมดแล้วนะ
โอเค สวัสดีครับวันนี้น้องภูผาจะมารีวิวตัวอะไรครับ ของเล่นชื่อว่าอะไร
ผมมายังไม่รีวิวนี้เลย
หนูวันนี้เราจะเอา หนูมารีวิวกันนะครับ
พ่อ แต่ไม่ยังไม่ยังไม่ได้รีวิวเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีวิวต่อไปเลย
เรารีวิวนี้ก่อนได้ไหม
แล้ว นะอันนี้ก่อนดีกว่านี่อันนี้หนูก่อนเนี่ยอุ้ยมันวิ่งได้ไงอ่ะ อันนี้หนูนะครับเราซื้อมาจากงานพระนครคีรี ใช่ไหม
ใช่แล้วพ่อ
โอเคไหนมันเล่นยังไงเล่นให้เพื่อนๆดูสิ
อย่างนี้
ไหนเล่นไงครับ
ก็เปิดสวิตช์อยู่ตรงด้านล่างนี้
ตรงไหนอ๋อมีสวิตช์อยู่ตรงด้านล่างนะครับ
นี่จะมีไฟ
อ๋อมีไฟด้วย
และก็
อ่า ก็อะไรครับ
หนูจะวิ่งได้
ไหนวิ่งได้อ่าไหนวิ่ง วิ่งยังไง อืม วิ่งนะครับ เพื่อนดู อ่าไหนลองวิ่งข้างล่างสิวิ่งสูงได้ไหมข้างล่าง โอเคเอาแล้ว เอาแล้วครับ โอ้โหวิ่งใหญ่เลย หนูวิ่งใหญ่เลยครับ โอเค
ก็
ไหนอ่ะรีวิวอีกรีวิวเดี๋ยวรีวิวโทมัสโอเคโทมัสเดี๋ยวค่อยรีวิว รีวิวหนูก่อน
นี่
นี่นะครับ โอเค ไม่ผ่านก็ เดี๋ยวเพื่อนๆดูหน่อย
การปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้
สวิตช์ อ๋อตรงนี้เป็นเป็นสวิตช์เหรอครับ อ๋อเป็นสวิตช์
การเปิดมีไฟอยู่ตรงนี้
อ๋อมีสวิตช์อยู่ข้างล่างด้วย
มีไฟอยู่ตรงนี้
ตรงไหนครับ
ตรงเนี้ย
อืมโอเค
แล้วก็ปิดสวิตช์ตรงคือแบบนี้
อ๋อโอเค
พ่อปิดได้ไหม
ปิดได้ครับ
นี่
ปิดได้โอเค ไหนลองเล่นลองเล่นข้างล่างสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูหน่อย
พ่อ พ่อรู้นะ
อืมไม่เห็นมีไฟเลย มีไฟยัง
พ่อ
ครับ
อันนี้เราเสร็จแล้วนะ
เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วอันเนี้ย
ไหน
อันนี้เสร็จแล้วหนู
ไหนเล่นให้เพื่อนดูแป๊บนึงแป๊บนึง เอาแป๊บนึง
เราเสร็จแล้วหนูนะ จบไปอันแรกก่อน
อันนี้เหรอเราอยากรีวิวโทมัสแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคแป๊บนึง
ดูหนูกระโดดนะ การเปิดสวิตช์ตรงนี้นะ
โอเค
ดูนะ
เอาเลยโอ้โห แป๊บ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 โอ้โห โอ้ แป๊บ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  แป๊บแป๊บ แป๊บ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  แป๊บแป๊บแป๊บ ไปแล้วโอ้โหหนูดิ้นใหญ่เลย ไหนวิ่งแบบหนูยังไงอ่ะค่อยๆวิ่งเบาๆได้ไหมค่อยๆวิ่งเบาๆได้ไหม โอเคอ่ะวิ่งเบาๆได้ อืมเหมือนหนูจริงๆเลย
พ่อดูดูหนูกระโดดดิ
กระโดดไง
แบบนี้
อืม ดูอ่ะค่อยๆวิธีวิธี
มันไม่เคยขึ้นพ่อ
ไหนพ่อพ่อเล่นให้ดูไหนพ่อเล่นให้ดูสิ จริงๆเขาเล่นแบบ นี่นี่นี่ นี่ นี
แม่
ค่อยๆดึงนะครับ อืม
พ่อเราจับให้ดู หนึ่งนาทีต่อมา
เนี่ย ค่อยๆ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยดูเป็นอะไรอ่ะ
หนูเต้นแรงแรงแรง
อืม ตอนหน้าไม่ขายให้แล้วนะ ตอนหน้าไม่ขายให้แล้วนะหนูอ่ะเต้นแรงเลย <laughs> หนูเต้นแรงเลยใช่ป่ะ โอ้โห อืมหนูเต้นแรงเลยครับเพื่อนๆดู เห็นไหม โอ้โหโอ้โห โอ้โห หนูเต้นแรงเลยครับ อ่า แล้วมีสีเดียวเหรอมันมีสีสีน้ำเงินสีเดียวเลยใช่ไหม
มันลากได้ดูดิ
ไหนล่าง
ช่วยด้วยหนูตามมา ช่วยด้วยหนูตามมาอ้าว
อ้าว
ไปหลัง
ถอยหลังแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูตามมาช่วยด้วย
ช่วยครับเพื่อนๆช่วยด้วย
หนูตามมา
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย หนูตามมา ช่วยด้วยหนูตามมา อ้าว หนูตามมา เออช่วยด้วยหนู
ช่วยด้วยหนูตามมาครับ ไปแล้วครับ
ไปไหม
วิ่งได้ด้วยนะครับ นี่น้องภูผาก็หลบหนูอยู่
โอ้ย
<laughs> เชือกมันได้สูงเลยอะ เชือกได้สูงมาก
ก็ทำแบบกระโดดได้ไหม
กระโดดไงอะ ชึง
กระโดดแบบแรงแรงแรง
ชึงชึง
พ่อ มีรางรถไฟเหล็กอยู่ตรงรูปภาพด้วยนะ
เขามีรางรถไฟเหล็กด้วยเหรอ
ใช่
อืมแล้วมีรถไฟมาไหม
ห้านาทีรถไฟจะได้มา
อ๋อห้านาทีเหรอ
อะไรก่อนเล่นหนูไปก่อน
อ่ะอ่ะถืออ่ะถือเล่นหนูให้หน่อยถือเล่นหนูให้หน่อยเล่นเล่นเบาๆด้วย โอ้โห โอ้โหดูน้องภูผาเล่นนะครับ น้องภูผาเล่นหนู แรงเลย
กลัวกลัว
ฮะกลัวอีกแล้ว อืมน้องผากลัวครับกลัวหนูครับ หนูจะมา
แม่ช่วยด้วยแม่พึ่ง หนูกำลังจะ วิ่งเล่น หนูหนูที่บ้านสูง แต่เราสามารถแกล้งเพื่อนได้ด้วยนะ
แกล้งเพื่อนได้เหรออันเนี้ยเหรอแล้วแกล้งยังไงอ่ะ
แบบนี้ ก็
อืมอ๋อหนูตามเฮ้ยหนูตามตูดเพื่อนๆดูระวังหนูตามตูด
กลัวกลัว
เฮ้ยไปแล้ว หาไปแล้ว อุ้ยหนูมาแล้วครับเพื่อนๆดู
กลัวหนูไหม
กลัวไหม แล้วหนูมันน่ากลัวไหม น่ากลัวไหมครับ ได้นะอันนี้เรียกว่าได้นะ
แบบนี้ได้ไหม
ได้อ่าไหนจับไง โอเค โอเค
เล่นอะเล่นไง แมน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 
อ่าภูผาก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับวันนี้ครับ
ก็ยังไม่จบอีก
อ่ะยังไม่จบเหรอ
แค่เราเหลืออันนี้ยังไม่ใช้เลย
อ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรารีวิว อี พี ถัดไปเลยนะครับโอเคไหมครับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ก็ยังไม่จบหยุด
ยังไม่จบมี อี พี ต่อไปเหรอมี อี พี ต่อไปไหม
ยังมีอันนี้เป็น อี พี ใหม่
อ๋อมีอันนี้อีกรีวิวอีกใช่ไหม
ก็เป็นรีวิวรถไฟโทมัส
ต้องรีวิวไหมต้องใส่ถ่านไหมครับ
ต้อง
อ๋อต้องใส่ถ่านด้วยโอเค
แต่ถ้าตรงนี้
อ่างั้นงั้น
จะมีแบบของว่าเลยนะ
งั้น อี พีนี้
แต่ถ่ายคนเดียว
บายบายเพื่อนๆไปก่อน
แล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็โดดรางแล้วก็โดดโบกี้
โอเคงั้นคลิปนี้รีวิวเพื่อนๆบายบายเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอเคจุ๊บจุ๊บจุ๊บ